วันนี้จะพามาชมการเพาะ ให้มะพร้าวน้ำหอมต้นนี้ครับ งอกขึ้นมา นี้เป็นมะพร้าวน้ำหอม งอกขึ้นมาโดย เราจะวางไว้ในดินที่แฉะๆราวสัก1 เดือนก็จะ งอกขึ้นมา เพราะความชื้นที่มีใน ร่องน้ำ ที่เคยแฉะ แต่ตอนนี้เขาก็เริ่มแห้งไปเหลือแต่ดิน อันนี้จะเป็นดิน เปียกนะครับ เปียก จะงอกขึ้นมาเอง แต่ลูกนี้ไม่ได้งอกนะครับลูกนี้โดนกระรอกแทะ แต่ต้นนี้จะงอก เราก็ถอนไปปลูกได้เลย นี่ครับถอนไม่ยาก ดึงขึ้นไปแล้วเราก็ตัดราก ตามที่ทุกคนชาวสวนก็ ทำกัน ตัดรากใหม่ให้เขาแตก ไม่ยากครับ นี่ครับรากเขาจะยาว เราก็ตัดรากออก ให้เหลือสั้นๆไว้ประมาณนี้ก็พอครับ ให้เขาแตกรากใหม่ เราก็จะนำไปปลูกได้ อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมน้ำหวาน ก็มีขึ้นเยอะครับ ทิ้งไว้ ตามร่อง ก็จะรกหน่อยครับ นี่เราก็ทำเหมือนกันเอามากองไว้ เขาก็จะขึ้นมา บางลูกที่ไม่สมบูรณ์ ก็จะไม่ขึ้นครับอันนี้ก็ขึ้นมานาน ก็ยังไม่ได้เอาไปปลูก อันนี้ถอนมา ลืมไปปลูกครับ ตั้งไว้ก่อน ไม่ตายนะครับ ตัดราก แล้วแช่น้ำ สักหน่อยแล้วก็นำไปปลูก เขาก็จะ โตขึ้นมาเอง มีเยอะครับ เรามาตั้งใน ร่องน้ำที่เคยเป็นร่องน้ำแต่น้ำแห้ง ดินจะเปียกทุกที่ครับ ดินจะแฉะ เหมาะสมแก่การ งอกของมะพร้าวลูกไหนไม่ สมบูรณ์เขาก็จะไม่งอก วิธีง่ายๆครับ ให้เขาขึ้นเองโดย ธรรมชาติ ก็มีลูกที่ไม่สมบูรณ์เยอะเพราะโดนกระรอกแทะบ้างอะไรบ้างก็ไม่ขึ้น นี่ครับ แบบนี้ไม่ขึ้น เพราะกระรอกแทะไม่มีเนื้อ ก็ปลูกไม่ยากครับมะพร้าวน้ำหอม ปลูกไว้สัก3 ปี ก็ขึ้นมาก็ออกผล แช่ไว้ก่อนครับ <coughs> ดินเย็นค่อยปลูก ตอนนี้อากาศ ร้อนแล้ว ปลูกไม่ทัน สังเกตครับ อากาศจะร้อน อบอ้าวแต่เช้าเลยครับวันนี้ วันที่น่าจะเป็นวันที่4 กรกฎาคมสิงหาครับ4 สิงหาปี66แล้วครับ ก็ยังร้อน ฝนไม่ตก น้ำ ที่ได้มา จากคลองธรรมชาติชลประทานเปิดมา ก็วิทผ่านร่องน้ำ เอาไปเก็บ ไว้ในสระเพื่อลด พืชผักต้นไม้ต่างๆในสวน นู่นครับไกลๆนู่น อันนี้เป็นทางผ่าน ก็จะรกๆหน่อยครับหญ้าขึ้นได้น้ำเมื่อหลายวันก่อนที่วิทผ่าน ก็จะเป็นลำเหมืองหรือคลองไส้ไก่ ผ่านไป เข้าสวนครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ มาสาธิตการเพาะมะพร้าวให้งอกโดยไม่ต้องเหนื่อยอะไรเลยครับไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น เอามะพร้าวมากองที่น้ำแฉะๆแล้วเขาแห้งไปเขาก็จะงอกเพราะอาศัยความชื้นจากดินนั่นเอง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมต้นที่ ได้ผล จากต้นนี้ครับ ก็ช่วงที่ผ่านมาเคยดก เยอะแต่ว่าโดนแล้งนาน ก็เลยออกไม่มาก ช่วงเก่านั้นดกเป็นร้อยครับต้นนี้ แต่ต่อไปนี้ก็คงจะดีครับเพราะ ฝนเริ่มมาบ้าง7 วันครั้ง แต่ร้อนมาหลายเดือนช่วงที่ผ่านมาเขาก็เลยออก ผลไม่ดี สังเกตจันทร์จัดไม่ติดลูกบ้าง แต่เริ่มมีจันทร์ใหม่มาครับ เริ่มมีจันทร์ โผล่มาใหม่ๆก็คงจะดก ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ